สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับวันนี้พุธที่ 15 ตุลาคมนะครับเราต้องกล่าวว่าสวัสดี 4,200 ดอลลาร์นะครับ gold spot มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ all time high ใหม่แม้ว่าเมื่อวานนี้จะร่วงทดสอบหลุด 4,100 ดอลลาร์วันนี้ดีดกลับขึ้นมาแล้วก็ทำ all time high ใหม่เหนือ 4,200 ดอลลาร์ซึ่งถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับทองคำยังคงได้รับปัจจัยหนุนจากทั้งทางเทคนิคแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานที่มีอยู่รอบด้านเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้เองนักลงทุนเองก็ต้องมีการวางแผนในการเข้าซื้อแล้วก็จุดทำกำไรที่ดีนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณเศรษฐวัชร์ พุทธทิพย์เทรดเดอร์ของบริษัทอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดนะครับมาดูมุมมองแล้วก็แนวทางที่คุณเศรษฐวัชร์จะมอบให้สำหรับนักลงทุนที่จะไปใช้ในการวางแผนนะครับว่าเราจะใช้หลักอะไรดีบ้างแล้วก็เราควรจะวางแผนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณเศรษฐวัชร์เลยครับสวัสดีครับคุณเศรษฐวัชร์ครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
โอ้ณเวลา 14.30 น.เดินทางมาถึง 4,200 เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานนี้ทำเหมือนจะหลุด
ใช่ครับ
4,100 นะแต่ก็ฟื้นกลับมาแรงเลยแกร่งทั่วแผ่นจริงๆนะครับทองคำชั่วโมงนี้
ใช่เหมือนตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกไปนะครับทุกการย่อนะครับอาจจะต้องกั้นใจนะครับแย่ไว้นิดๆไปหน่อยๆนะครับเพราะว่า
ครับ อืมอืม
อย่างที่เหมือนไม่รู้คุยกับคุณหนุ่มหรือเปล่าว่าถ้าย่อแรงๆเร็วๆเนี่ย
อืม
โครงสร้างขาลงก็ไม่แข็งแรงพอเป็นเช่นนั้นนะครับเวลาโดนสวนขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นต่อไม่ยากแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยคุณวันนี้ก็ลงพรุ่งนี้ก็ลงลงต่อสัก3
ใช่ อืม อ่า
วันติดอย่างเงี้ยอันนี้อันตรายแต่เราไม่เคยเห็นสัญญาณแบบนั้นเลย
อ่าอ่า อ่าฮะ โอ้นานมากแล้วนะครับนานมาก
เราจะเห็นพัก
<laughs> ไม่ได้เห็นแบบนั้น
ไม่เห็นรายวันรายวันพักเนี่ยไม่เกินวันเดียวขึ้นตลอดตลอดนะครับ
เออ ครับ อ่าฮะ
ก็เลยบอก
แล้วรายวันนี้พักเป็นโดจิด้วยนะ
ครับ
<laughs> คุณนายเออพักแบบกรอบบางๆมากๆแล้วก็โอ้โหดีดแรงชูดแรงตลอดเวลาเลย
โอ้ใช่ เหมือนถ้าตอนนี้นะครับตอนนี้ถ้าเป็นช่วงของเวลาเนี่ยคือขึ้นเช้าลงเย็นลงดึกแล้วก็หลังเที่ยงคืนตีสี่เนี่ยจะมีแรงซื้อขึ้นมา
อืม อืม ใช่ครับ อ่าอ่า
แล้ววันต่อมาก็จะขึ้นเป็นลูปอย่างนี้เลย
อ่าอ่าใช่
วันต่อมาขึ้นเช้าต่อนะครับแล้วก็ตอนกลางคืนก็ย่อนะครับตอนนี้ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกก็อาจจะเล่นประมาณนี้ไปก่อนนะครับก็คือ
<laughs> ครับ อืมอืม ครับ อือหือ
หาจังหวะย่อย่อก็อาจจะเข้าช่วงกลางคืนอย่างเงี้ยแล้วก็ลุ้นไปว่ามันจะดีดตอนเช้าไหมอันนี้ก็วิธีเล่นแบบ
ครับ อืม อืม
day trade หรือเล่นเก็งกำไรระยะสั้นง่ายๆเพราะว่าเอาเข้าตรงๆนะครับตอนนี้ผมว่าทุกคนในประเทศไทย
ครับ ครับ อืม
กำไรทุกคนเลย
<laughs> ครับ
จะอยู่ฝั่งซื้อยังไงก็กำไรคือดอยนี้ไม่ดอยแล้วละมั้งถ้าตอนนี้
อ่าใช่ ใช่
4,200 ไม่ดอยละ
อืม
คือเครียดอยู่อย่างเดียวคนไทย
อืม
จะขายที่ราคาไหนดีจะซื้อที่ไหนดีดังนั้นนะผมมองว่าณจังหวะนี้เนี่ยก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแต่นะครับยิ่งคุณซื้อราคายิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งซื้อ
ถูก อืม ใช่ถูกต้องอืม
มันมีความเสี่ยงทุกท่านมีความเสี่ยงคุณหนุ่มนะครับ
อืมอืม <laughs> ครับ
ถ้าคุณรับตรงนี้ได้นะครับคุณจะซื้อยังไงก็ได้แต่ผมไม่อยากให้ทุกคนแบบมองว่าโอ้ยเมื่อวานไม่ได้ซื้อวันนี้ขึ้นอีกแล้วอย่างนั้นเดี๋ยวเราซื้อซื้อซื้อทุกวันเลย
อืม อืมอืมอืม อืม
คุณอาจจะมองในด้านดีเกินไปซึ่งมันก็ไม่ผิดเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยพื้นฐานปัจจัยทางเทคนิคมันดีมากแต่ว่า
ครับ อืม
ก็เผื่อใจไว้นิดนึงแล้วกันคุณหนุ่มเช่น
ครับ
อาจจะโดนตบมา1,000ก็อย่าไปกลัวนะครับยิ่ง1,000 เนี่ยอย่างที่ผมบอกถ้ามันลงมาเร็วลงมาแรง
อ่า มันจะดีดแรงอืม
น่าสนใจ น่าสนใจนะครับก็เผื่อไว้เผื่อใจไว้แล้วกันทุกท่านมันไม่มีอะไรดีเสมอหรอกเดี๋ยว
<laughs> ครับ อ่า
มันต้องมีแหละมันต้องมีจังหวะเจ้าทุบแต่
อ่า
ผมไม่รู้ว่ามันราคาเท่าไหร่ให้คุณเตรียมใจรับตรงนั้นให้ได้แล้วก็แล้วแต่ว่าคุณจะมีกระสุนเหลือหรือไม่นะจังหวะนั้นหรือว่าถ้าคุณยอมดอยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถือยาวๆเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอย่างนั้นก็ได้เช่นกันคุณหนุ่มครับ
อ่า ครับ เมื่อคืนนี้ตอนที่ลงมา 4090 เนี่ยก็ไม่มั่นใจว่ามีคนจะกล้าซื้อหรือเปล่านะ <laughs> อ่าหลายคนอาจจะมองว่าแบบจังหวะทุบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมองอย่างนี้ไหมคุณเศรษฐวัฒน์หรือว่ายังไงก็ต้องซื้อ
<laughs> คือครับผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นครับ <laughs> ผมเป็นหนึ่งในนั้นเนี่ย
ซื้อเนาะ <laughs> ครับ อ๋อโอเค
ก็คือไม่คือผมอ่ะเป็นแบบผมเนี่ยไม่ได้แบบถือยาวถืออะไรนะทุกท่านผมก็ขายตามแนวต้านเนี่ยไอ้ 4,200 เนี่ยแต่ไอ้ 4,200เนี่ยแปลกๆละนี่มาชนแบบไม่มีแรงขายเลยนะตรงเนี้ย
ครับครับ อืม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  อืม ครับถูก
อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับก็ง่ายๆทุกท่านนะครับหลุด4ทะลุ 4,200
อืม
เจอกัน 4,300
ครับอืม
4,200 ยืนไม่ได้ก็เจอกัน 4,100 เช่นเดียวกันอย่างเมื่อคืนเนี่ยที่คุณหนุ่มบอกว่า
อืม ครับ
4090 เนี่ยมันหลุด 4,100 มันก็อาจจะ
อืม ใช
ลงไป 4,000 ได้แต่พอมันตกกลับมา
่
4,100 อ่ะก็เหมือนกันทะลุ
ถูก
4,100 ก็เจอ 4,200 มันเล่นแบบนี้เลยครับดังนั้นเนี่ยถ้ามันวิธีที่เป็นสายปลอดภัยหน่อยอาจจะไม่ต้องรอย่อแบบสุดๆก็ได้
อืมอืม
คุณอาจจะรอให้มันมีแรงซื้อขึ้นมานิดนึงต้นทุนคุณอาจจะแพงขึ้นนิดนึงแต่คุณได้สัญญาณ
ครับ
confirm เช่นอ่ะหลุด 4,100 ใช่ไหมตีกลับมา 4,100 โอเคคุณค่อยซื้อ
อืม ค่อยเข้าอืม
หรือ 4,110 4,120 ก็ได้มันแพงหน่อยไม่เป็นไร
ครับ อืมอืมอืม
อย่าไปซีเรียสเพราะว่าเพราะถ้ามันขึ้นทุกหนึ่งใช่เพราะมันถ้ามันขึ้นทุก100เหรียญจริงเนี่ยโอ้มันนิดเดียวมากครับที่คุณจะยอมสละ 5เหรียญ10เหรียญ50บาท100
แต่ชัวร์กว่านะ อืม อืม ใช่
200มันเพื่อความสบายใจเพราะอย่าลืมนะคุณกำลังไล่ราคาอยู่นะ
อืมอืม อืมอืม
มันไม่ใช่จังหวะที่แบบเราจะแบบมั่นใจได้เต็มร้อยคุณต้องเผื่อไว้ด้วยเนาะ
ครับถูกต้องถูกต้อง
มันไม่มีอะไร
เมื่อคืนใครไปซื้อเมื่อคืนใครไปซื้อ4090นี้ก็ไม่มีใครมอบโล่ให้ <laughs> ให้คุณจะให้คุณเสรวัตร ถูกไหมคนอาจจะซื้อลงไป4090หลายคนบอกโอ้ฉันได้ปลายไส้เลย4090ผมบอกเออมันก็ไม่มีใครมอบโล่ให้เหมือนกันนะถูกไหม
ใช่ คือผมเข้าใจผมเคยผ่านจุดนั้นมาแบบ
<laughs> ครับ
ออเดอร์เราต้องสวยเราต้องโชว์ได้ต้องไปโชว์เพื่อนได้ว่าเราออเดอร์ดีโอ้คุณสุดท้ายวัดกันคุณได้ตังค์หรือเปล่า
ถูกต้อง อืมอืม อืม ใช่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 อ่าฮะ
คุณได้ตังค์ คุณสบายใจหรือเปล่านะคุณแบบไม่ใช่ถือออเดอร์ข้ามวันแล้วนี่คุณนี่นอนไม่หลับตีสี่ตีห้าคุณต้องเปิดมาดูให้เป็นยังไงออเดอร์เรา
อืมอืมอืม ครับ อ่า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 อันนั้นเสีย
แต่ถ้าคุณซื้อในจังหวะที่แบบ
อันนั้นเสียสุขภาพนะ
ใช่ใช่นะครับ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าคุณซื้อจังหวะที่แบบมันมีแรงซื้อมันมีแรง confirm อะไรมาเนี่ย
ครับ
อย่างน้อยคุณตั้ง cut loss ใต้แท่งตั้ง cut loss ข้างล่างอย่างเงี้ยคุณก็รู้จุด
อ่าอ่า ครับ
cut loss คุณอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็ง่ายนะครับ
อืม
ก็แล้วแต่ว่าก็แล้วแต่สไตล์คนมันไม่เหมือนกันบางคนแบบผมต้องการออเดอร์สวยคุณหายให้ทำครับก็จัดไปครับ
ครับ อืม ครับครับ
ผมไม่ได้ว่าอะไร
อ่ ฮะคือถ้าเกิดว่าเรามาดูพฤติกรรมมันช่วงที่ผ่านมานะคุณเดี๋ยวตอนนี้มันทะลุแนวต้านจิตวิทยาพวกมา4,100มา4อะไรเงี้ยนะ ผมเห็นมันจะยืนอยู่ประมาณสักพอมันทะลุ4,100ก็จะมายืน4,120อยู่สักระยะหนึ่งนะแล้วขยับมาอีกกรอบหนึ่งประมาณสัก4,160จากนั้นก็ชูดหรืออาจจะพักตัวลงมาอะไรเงี้ยรอบนี้ไม่มั่นใจว่าจะเหมือนเดิมอีกหรือเปล่านะ
มันก็มีสไตล์ในการย่อที่ผมคิดมานะครับ ก็คืออย่างเรารู้อยู่แล้วว่าถ้ามันทะลุ
อืม
4,200 เนี่ยเจอกัน 4,300 แล้วคำถามคือเราจะย่อซื้อที่เท่าไหร่
ใช่ครับ
จะย่อ
อ่า
100 เลยไหมคำตอบก็คืออาจจะไม่เชิง
อืม
เพราะว่าผมได้หาโดยใช้เครื่องมือ average true range หรือว่าการหาความผันผวนของ
อืม ATR ใช่ไหม
ราคาทองคำ ATR ขึ้นลงเฉลี่ยเนี่ยวันละประมาณเท่าไหร่
ครับ อืม
ณตอนนี้ขึ้นลงเฉลี่ยของตัวทองคำเนี่ยมันอยู่วันละ60กว่าเหรียญ
โอ้
นั่นหมายความว่าถ้าคุณเห็นแล้วว่ามันทะลุ 4,200 ขึ้นไปเท่าไหร่ไม่รู้อะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันย่อมา
ครับ อืม
60 เหรียญน่ะ
อืม
จังหวะนั้นแหละหน้าซอยออเดอร์หน้าค่อยๆค่อยๆสะสม
อ่าอ่า
คุณอาจจะไม่ต้องซื้อที่
อ่า
60ก็ได้คุณอาจจะซื้อที่ 50 ตั้งแต่แรกก็ได้
ครับ
แต่คือให้รู้ไว้ว่าถ้าคุณรอได้ถึงจังหวะ 50-60 เหรียญเนี่ย
อืม
มันมีโอกาสที่คุณจะได้ short rebound
ครับไอ้กรอบ ATR ตรงนี้มันระดับนี้มานานยังอ่ะคุณเศรษฐวัฒน์
สูง
ATR ตรง60เนี่ย
ขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับขยับขึ้นมาเรื่อยๆใช่แต่ว่ามัน
อ๋อเหรอครับ แสดงว่าความผันผวนมันสูงขึ้นเรื่อยๆถูกไหม
ใช่แต่ว่าผมก็รออยู่นะว่าเมื่อไหร่ที่มันจะแบบมันจะเริ่มแบบเริ่มนิ่งกว่านี้นะครับอุ้ยตอนนี้ทะลุ
อืม ครับ
4,200 มาแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อ่าฮะ
คุณหนุ่ม โอ้ยตอนนี้นะครับขึ้นมา70เหรียญละสำหรับ ATR นะครับ
ก็ตอน ขึ้นมาละ เจออืมวันนี้อืม
ขึ้นมาเรื่อยๆเลยขึ้นมาเรื่อยๆเลยอันนี้มันก็แสดงให้เห็นนะครับเราจะอ่านค่าความเฉลี่ยที่มันเพิ่มขึ้นอย่างนี้ไงหมายความว่าความโลภมันเริ่มค่อยๆมาค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยที่จริงแล้วสัญญาณแบบนี้นะครับเป็นสัญญาณที่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันมีจังหวะที่ตอนนี้มัน70ใช่ไหมรายวันเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันขึ้นไปสักวันละ120
อืม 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 ครับ ครับ อืม
130เนี่ยให้คุณระวังไว้
โอ้เคยถึงแล้วครับ
เพราะว่า หมายถึงว่าไม่ใช่ ATR นะหมายถึงว่าตอนนี้ค่าเฉลี่ยมัน 70
อ๋อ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  ครับอ่ะแต่ถ้าเกิดราคามันขึ้นไปใช่ไหม
แต่ถ้ามันขึ้นถ้าราคามันขึ้นไป
บวกไป
บวกไปเกิน 70หรือบวกเป็น 100กว่าเนี่ยให้คุณระวังไว้เลยว่า
อืมอืมอืม อืม
มันอาจจะมีแรงเทขายเพราะว่าถ้าโดยเฉลี่ยมัน70มันก็ขึ้นเกินกว่านี้ก็คงไม่ได้ถูกไหมถ้าเราคิดตาม
อืม ครับ ครับ
mathematics มันเกินค่าเฉลี่ยไปถ้าเกินไปมากเดี๋ยวมันก็จะลงมามากเช่นกัน
อืมอืม อืมแต่
นะครับ
ก็เป็นตัววัดที่ดีนะครับคุณเศรษฐวัฒน์เราสามารถแบบเอาเป็นตัวอ้างอิงในการเข้าซอยไม้ได้เหมือนกันนะถูกไหม
ใช่ใช่ครับอย่างเมื่อวานเนี่ยปิดที่เท่าไหร่อะประมาณ 4,140 ป่ะ
4,01061เอ๊ะหรือว่า41ผมจำไม่ได้คุณเศรษฐวัฒน์สองตัวนี้แหละไม่61ก็61เนี่ยสองตัวเนี่ย
เนี่ยดังนั้นคนสายเล่นสั้นก็คิดง่ายๆเลย 4,210 กว่าเหรียญเนี่ยซึ่งใกล้แล้วก็อาจจะเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังคือทำไมผมถึงใช้ค่าเฉลี่ยคุณหนุ่มเพราะว่านักเทคนิคไม่มีแนวต้านให้อ้างอิงอีกแล้วครับ
อืมอืม ครับ อืม ใช่ครับ อืมอืม
แนวรับก็เหินเหินแปลกๆไม่ได้ย่อมาแถว
<chuckles> ใช่ๆอาๆๆ
high เดิมแถวแนวรับอะไรที่คุณลองไปดูเลยแนวรับอ่ะมีที่ไหนล่ะจังหวะที่คุณทำให้น่ากลัวด้วยเอ๊ะมันไม่มีแนวรับจะซื้อได้ไหม
อืม อืม
แต่เทปคุณถ้าคุณใช้ค่าเฉลี่ยคุณจะรู้ว่าแถวๆนี้แหละประเมินประมาณไป
อืม
นะครับมันเล่นแบบเนี้ยคือผมเล่นแบบเนี้ยมาสักพักแล้วนะตั้งแต่
อาๆๆ
มันฝืนมาเนี่ยโอเคเลยสบายเลย
เป็นแนวทางที่ดีมากครับ
คือผมอ่ะ ใช่คือผมไม่ต้องสนใจเลยว่าแนวรับอยู่ไหนถ้ามันย่อมาแรงๆ60เหรียญ50 เหรียญนะผมก็เริ่มละ
อืมๆ อืม เริ่มทยอยเก็บอืม
เริ่มซอยแล้วนะครับอันนี้คือสายเล่นสั้นนะ
อือฮึ อะฮะ
ส่วนถ้าจะ adapt กับสายเล่นยาวเล่นได้นะครับเช่นนะครับคุณเล่นยาวเนี่ยคุณก็รอ70เหรียญคุณอาจจะแหย่ไม้หนึ่งหรือ
ครับ อืมๆๆครับ
มากกว่านั้นคุณใช้ ATR ระดับรายสัปดาห์ซะ
อ่ามาเท่าไรครับตอนนี้รายสัปดาห์
ซึ่ง ตอนนี้อยู่ที่110เหรียญครับตัวเลขคุณไหมคุณหนุ่ม
อ๋อ อา <chuckles> ใช่ๆๆอะฮะๆรายวันคือ70เนาะรายวัน70สัปดาห์110นะ
นั่นแหละครับก็ จำได้ไหม จำได้ไหมเร็วๆนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อะฮะ
4,060 เหรียญนั่นคือจุดสูงสุด
อา ใช่ครับ
ย่อมา
3 50
3,940
40 50
3,950
อา
ประมาณ110
110
เนี่ยง่ายนะ
อา อานั่น week เนาะ week เนาะถูกไหม อะฮะ
คือถ้าคุณอยากจะได้ต้นทุนดีๆคุณก็ลองใช้สัก100เหรียญบวก
ก็คือดูจากราคาปิด day หรือว่า week อย่างงี้ใช่ไหมครับถ้า day ก็ดูไปลดไป60ก็คือแนวรับสำคัญถูกไหมแนวรับแรก
ดูไฮเดิมเลยก็ได้ครับไฮสูงสุดนะ
ครับ อืม
ก่อนหน้าหรือณวันนั้นแล้วคุณก็ลบไปเลย
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าอย่าลืมทำไมทำเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าไฮมันขึ้นเรื่อยๆคุณก็เห็นอยู่
อืม ใช่ครับอืม
all time high ขึ้นเรื่อยๆเลยดังนั้นถ้าผมบอกว่าคุณหนุ่ม
อืม
แนวรับอยู่ที่นี่นะ
ครับ
เดี๋ยว high เดิมอยู่ที่นี่เดี๋ยววันต่อมาเนี่ยผมบอกคุณไปคุณฟังผมวันนี้พรุ่งนี้เอ้าไปแล้วนี่
อืม อืม ครับ
คุณจะทำยังไงเนี่ยผมเลยให้คุณใช้ค่าเฉลี่ยเนี่ย
อืม อืม
เล่นง่ายเล่นสบายแล้วค่าเฉลี่ยนี้เอาไป
ครับ
adapt ใช้กับทองคำไทยยังไงก็ง่ายๆครับ70เหรียญก็
อา 700
500-600 บาท 600 บาท 700
โดยประมาณเนาะอืมอืมอืม
110เหรียญพันนิดๆบวกๆเนี่ย
อา ครับ
จบเลยนะครับ
แล้ว ตรงค่า ATR นี้เราสามารถใช้ไปเป็นการตั้ง TP ได้ด้วยเปล่าครับ
ได้
ได้ใช่ไหมก็คือราคาเปิดของแต่วันแล้วบวกไปตามค่า ATR นั้นๆใช่ไหมครับ
ใช่หรือ
อืม
ประมาณนั้นอย่างเช่นเวลาเราเก็บเนี่ยผมก็บอกตามตรงว่าด้วยเทรนที่มันประมาณเนี้ยบางที ATR 70เนี่ยคุณอาจจะต้องเก็บ
ครับ อืม อืม
50-60
ครับ
เพราะว่าเราไม่รู้มันจะมาหรือเปล่าที่ 70 แต่ว่าเวลาคุณ
ครับอืมๆ
take profit อ่ะคุณ run ได้เกินกว่านั้นได้
อืม อาเข้าใจครับอืม
คุณ run ได้ค่าเฉลี่ยเป๊ะเลย
อาๆๆโอ้แต่ผมว่าโอ้ได้70ต่อวันนี้ก็เยอะนะคุณเศรษฐวัฒน์ถูกไหม
เพราะว่าเหมือน โอ้ยคือผมอะสบายๆเลยคุณหนุ่มไอ้ผมสมมติผมขายหมูไปใช่ไหมผมขายหมูไปใช่ไหมผมบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามันขึ้นโอเคผมเสียใจแหละ
<chuckles> ครับ อาๆๆ <chuckles> ครับ
ไม่คนขายหมูไม่มีใครไม่เสียใจหรอกแต่คุณก็เห็นอยู่รายวันน่ะ
อาๆๆๆ อาเข้าใจครับ
ทุกวันเกือบแบบเว้นอาจ2 วันเว้นวันก็ได้
อื
ย่อมาสักวันหนึ่งอ่ะคุณจะเห็นอยู่มันละประมาณนี้แหละ 50-60 เหรียญเนี่ย
มๆๆ อืมๆ อืม
คำถามคุณคุณจะทำยังไงอ่ะ
ครับอืมๆอือ
ใช่ถ้าเป็นนักขายหมูอย่างผมยังไงก็ต้องซื้อ
อืม <chuckles> ครับอะคุณเศรษฐวัฒน์เรามาดู
ใช่เพราะว่าเราขาย
fundamental นิดนึงเมื่อคืนมีปัจจัยหลายๆเรื่องเนาะ government US government shutdown เรื่องของสงครามการค้า เรื่องของการให้สัมภาษณ์ของเจอโรม พาวเวลตรงนี้คุณเศรษฐวัฒน์ประเมินอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ธีมเดิมๆอ่ะคุณหนุ่มคุณก็รู้อยู่ว่าธีมมันลดดอกเบี้ยธีมทรัมป์เขย่าโลก
ธีมเดิมเนาะ อืม อืมอืม
แล้วเนี่ยล่าสุดเฟดบอกว่าอะไรบอกว่าจะลดการทำ QT ลง
ลด QT ครับอืมอืม
การ QT ลงตลาดจะมองไงอ่ะก็ต่อไปก็เป็น
อืม
QE
ครับ
ถูกไหม
ก็คือเป็นวัฏจักรเนาะลด QE ต่อมาก็ลด
เออ
QT ต่อไปก็ต้องเป็น QE พอ QE เสร็จก็ต้อง
ค่ะ
QT เหมือนเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แต่คำถามคือทางโลกจะยอมรับไหมล่ะเราเห็นกระแส de-dollarize
อ่าอ่าใช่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 
ทุกคนบอกว่าคุณจะพิมพ์เงินมาจ่ายหนี้แบบนี้อีกแล้วเหรอ
อืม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 
มันจะได้สักกี่น้ำ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องคิดว่ามันยังไงแต่ว่าตลาดเขาก็เห็นภาพเดียวกับคุณหนุ่มหรือผมนั่นแหละ
อืมอืม
อนาคต QE
อืม
เงินเสื่อมค่าใช่ไหม
ครับ อืม
เงินเสื่อมค่าคุณก็เอาตังค์ไปซื้อสินทรัพย์สิเดี๋ยวคุณก็จะเห็นหุ้นขึ้นทองขึ้นแต่ว่าตัวทองเนี่ยมันได้เรื่องของการเมืองระหว่างประเทศมาด้วยก็คือการเมืองพวกขั้วอำนาจนะเนาะ
อืม อ่าอ่า อ่า ครับอืม
มันก็อาจจะเป็นสินทรัพย์ที่ดูแบบดูดีและอะไรครับคุณหนุ่ม
อืมอืม
คุณเห็นมันย่อเนี่ย 100-200 เหรียญเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์คุณหนุ่ม
ครับ อืม อ่ะถูกต้อง
5%
เดี๋ยวนี้มันแค่นี้เนาะมันไม่ได้แต่ก่อนแล้วเนาะถูกป่ะ
เออใช่คุณ
จากฐาน 4,200เนี่ย
ดูบิตคอยดิบิตคอย
อืม
Ethereum อ่ะ
ครับ
คริปโตย่อที 20-30% อ่ะ
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เห็นไหมหุ้นย่อทีเท่าไหร่
อืม อืมอืมอืม
10% กว่าคือแต่
อืม
high risk high return นะครับย่อมา 30คุณซื้อ30คุณย่อกลับไปที่มันได้เยอะแต่ทองโอเคย่อมา5คุณก็ได้5บวกลบแต่ว่าความสบายใจล่ะคุณหนุ่มถูกไหม
ครับถูกต้อง อืม อืม อืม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 
คุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะดอดาวคุณต่ำแล้วคุณก็ buy and buy ได้เรื่อยๆ
ครับอืม
คือมันยังไงอะตัวตรงเนี้ยมันจบที่ว่าตัวทองคำเนี่ยมันเป็นแหล่งพักเงินที่ดีมากๆ
ครับ ครับ
คุณอาจจังหวะเนี้ยใช่ไหมคุณเห็นบิตคอยน์ร่วงมา30เนี่ยคุณมีทองอยู่ในมือกำไรต้องบวกมาเท่าไหร่แล้วอะ
อืม อืม
คุณหาทองไปซื้อบิตคอยน์ก็ได้นี่
อ่าอ่าโอ้
ถูกไหม rebalance ไม่ดิคุณเล็งหุ้นอเมซอนหุ้น
<chuckles> ครับ อืม
Microsoft หุ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหุ้นต่างประเทศมันย่อมาคุณมีทองกำไรอยู่ดีๆคุณขายทองไปซื้อพวกนั้นก็ได้ปรับเปลี่ยน
อืมฮึ โอ้
rebalancing อ่ะ
โอ้ได้แค่เศษทุนเอง
คือ
<chuckles> แต่ว่าถ้าไอ้พวกนั้นนะ หุ้นก็ตัวแพงแพงอืมอืมอืมเข้าใจ
ใช่ไหม ใช่แต่คือผมก็ยังบอกว่าคือทองเนี่ยมันเป็นตัวผ่านที่ดีมากคุณหนุ่มขายปั๊บได้เงินเลยขายปั๊บได้เงินไวคุณมีจังหวะ
อ่าอ่า ครับ มัน liquidity มันสูงเนาะ
ใช่แต่ว่าถ้าคุณยังไม่ได้มีความรู้เยอะขนาดนั้นคุณยังไม่ได้ศึกษาคริปโตเคอเรนซีคุณยังไม่ได้ศึกษาหุ้นสหรัฐคุณมีทางเลือกแค่เงินฝากกับตัวทองคำซื้อทองไปเถอะไม่ต้องคิดเยอะ
อืม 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 ครับ อ่า
แต่ระหว่างนี้คุณอาจจะไปศึกษาสินทรัพย์อื่นก็ได้เพราะว่าเอาจริงทองเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าคุณตัดเรื่องปี2ปีที่ผ่านมาที่มันวิ่งแรงไปนะผลตอบแทนไม่ได้เยอะคุณหนุ่ม
อืม ครับ
คุณซื้อทองเนี่ยคุณไม่ได้การันตีว่าจะเป็นมหาเศรษฐีในอนาคต
อ่าใช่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 
แต่อนาคตอ่ะคุณมีกินมีใช้
อ่า
มั่นคงแน่นอนแต่ไม่ได้รวยนะ
อ่าอ่า ครับ
คุณเข้าใจผิดทองคำ
มันเป็นความอะไรสร้างความมั่นคงเนาะ
ใช่ ความมั่งคั่ง wealth store of wealth
ครับ อืมอืมอืม
แต่มันไม่ได้ทำให้คุณแบบเป็นแบบระดับดรนิเวศวอร์เรนบัฟเฟตไม่ได้ทำอย่างนั้น
อ่า อ่าอ่าเข้าใจครับ
ถ้าเป้าหมายของคุณคือแบบนั้นเนี่ยทองไม่ใช่คำตอบแต่ถ้าคุณยังไม่ได้มีความรู้คุณรอว่าหุ้นมันแพงไปว่ะ
อืม ครับ อืม อืมอืม
ทองคำจะเป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณไปถึงตรงนั้นได้
อืมอืม
ดีกว่าเงินดีกว่าเงินเพราะเงินตูมันเสื่อมค่าคุณหนุ่ม
ครับ อ่าโอเคเข้าใจครับ
งั้นถ้าตีแบบเนี้ยคุณจะพื้นฐานอะไรมันไม่ได้มีผลคุณจะสงครามเหรอยุติเหรอ
อืมอืม อืม
เกี่ยวอะไรกับทองล่ะถูกไหมสงครามยุติเนี่ย
อืมอืม
อิสราเอลอิหร่านใช่ไหมปล่อยตัวประกัน
ครับครับ อืม
กระทบอะไรกับดอกเบี้ยล่ะไม่กระทบอะไรเลย
อิสราเอลฮามาสอิสราเอลฮามาส
อิสราเอลฮามาส
อืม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 
นู่นนี่นั่นไปถามว่ามันเป็นแค่ regional อ่ะ
ครับเข้าใจครับ
มันเป็นแค่ภูมิภาคเล็กๆอ่ะมันไม่ได้ขยายใหญ่จนเป็นสงครามโลกมันไม่ได้
อืม อืม
อิสราเอลไม่ได้ผลิตอะไรสำคัญอาจจะมีอิเล็กทรอนิกส์เล็กๆน้อยๆแต่แบบคือมันไม่ได้ส่งผลต่อโลกขนาดนั้น
อ่าอ่าอ่า ไม่ใช่เป็นนัยสำคัญนะไม่เป็นนัยสำคัญ
ถึงมันจบโอเคทองมันขึ้นมาด้วยข่าวนี้ระดับหนึ่งเช่นกันสมัยก่อนมันก็มีย่อบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายเมื่อคุณเข้าใจด้านของ
อืม อืม
fundamental พื้นฐานเงินเสื่อมค่าเฟดลดดอก
อืมอืม
เฟดกำลังจะอาจจะทำ QE ในอนาคตทำนี่บ้าๆบอๆเขย่าตลาดเป็นบ้าเป็นหลังทุกวันอาจจะขึ้นภาษีจีน
อืม
100% ผมเลยไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรที่ทำที่แบบ
ครับ อืม
ที่ดอกที่การที่มาถือทองอ่ะคุณย่อโดน
ครับ
5% 10%
อืมอืมโอเค
กับโอกาสที่มันขึ้นไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆจะขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นเนี่ยผมมองว่าตัวนี้เป็นอะไรที่แบบมันไม่ต้องคิดเยอะอ่ะคุณ
ครับ อืมอืมเข้าใจครับ
แค่นั้นเอง
อืม
ครับ
อ่ะมากลยุทธ์การลงทุนตอนนี้4,200ละคุณศิริวัฒน์วางแผนยังไงดีคนที่อยากจะขึ้นรถขึ้นตรงไหนหรือว่ายังไงก็ follow buy ไปเลย
ก็รอครับแล้วแต่หลายสายบางคนคันมากก็แหย่ไปก่อนก็ได้แต่ถ้ารอจังหวะแบบผมอย่างที่ผมกับคุณหนุ่มพูดอ่ะก็รอมาย่อมา70เหรียญเนี่ยแล้ว70เหรียญเนี่ยพอดีเลยนะเมื่อกี้เป้าเราคือ
ครับ อืม ครับ
4,210 เหรียญ
ครับอืม
ย่อมา 70ได้มา 4,140
ครับ
ตรง40ตรง50ตรง60คืออะไรแนวรับทางนั้นไฮเดิม
อืมอืมไฮเรือเมื่อวานอืมอืม
จำได้ไหม ไฮเดิมก่อนหน้าสวยไหมสวย
ครับอืมอืมอืม
ดังนั้นก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจที่ 4,170 4,150 ไปจิ้มเอาผมก็ไม่รู้หรอกมันจะย่อมาแต่เหมือนวันนี้มันย่อไปแล้วว่าดิ
ครับ อืม ใช่ใช่ใช่ครับ ย่อแต่ย่อเล็กนิดเดียวเองนะวันนี้ย่อนิดเดียว
ก็อาจจะ ย่อนิดนึงนะครับก็ตัวมันเขย่งมาแล้วคุณหนุ่มผมว่าเผลอๆนะ
อ่าฮะ ครับ ก็คือถ้า ก็คือถ้ามาก็จัดอะนะถ้าไม่มาก็เดี๋ยวก็หาจุดจะ follow buy อะไรก็เราก็ว่ากันต่อไปถูกไหมครับ
ใช่ เผลอๆผมมานั่งซอยกราฟย่อยอยู่เนี่ย 4,190 อ่ะอาจจะเป็นไม้แรกที่คุณต้องแหย่แล้วเพราะว่ามันเป็นโซนแนวรับอ่ะ
อืม ครับ อ่าอ่า
4,170 ถึง 4,190 นะถ้าใครจะดูเนาะ
ครับ อืมอืม
คือแบบนี้คือมันใช้คำพูดนี้ได้เลยอ่ะคุณหนุ่ม
อ่าอ่าครับ
พวกนี้นะใครใคร่ซื้อซื้อ
ซื้อ <laughs> ครับ
ใครใคร่ขายขาย
ครับครับ
มันผมบอกอะไรคุณได้อ่ะถูกไหม
อืมอืมอืม
ผมวันนั้นบอกว่าเดี๋ยวเจอกัน 4,100 พอเจอปั๊บวันต่อมา
ครับ
4,200 แล้วเอา
เดือนมันสองละอืมอืม
ถ้าคุณมานั่งฟังพวกผมเนี่ยกว่าคลิปจะออกกว่าอะไรคุณเรียบร้อยคุณตกรถไปแล้ว
ครับ ครับ อืมเข้าใจครับมันไม่เหมือนกับแต่ก่อนเนาะที่แบบโอ้ค่อยๆไปค่อยๆเนิบค่อยๆไปเนาะเดี๋ยวนี้มัน วันละ100นี่วันละ70วันละ80วันละ100นี่เห็น
ใช่ ก็
กันได้เลย
แต่ว่าพอผมเห็นค่าเฉลี่ยที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ต้องกังวลจริงๆนะ
ครับ ระวังนะโอเคโอเค
ก็ต้องกังวลจริงๆผมก็อยากจะเตือนตรงนี้ด้วยว่าคุณนะโลภได้อยู่แล้วคุณโลภได้ถ้าคุณเข้าใจความเสี่ยงของคุณนะคุณจะซื้อเท่าไหร่คุณจะซื้อ40,000
อืมอืม อืม ครับ
65,000ก็ได้
ครับอืม
แต่ถ้าคุณเข้าใจความเสี่ยงแล้วว่าเอ้ยคุณเข้ามาเนี่ยคุณโดนได้นะคุณดอยได้
ครับอืม
คุณซื้อไปเลยแต่ผมกลัวแค่ทุกคนเข้ามาแล้วแบบโอ้เดี๋ยวมันจะไป70,000เดี๋ยวมันจะไป 66,000
ครับ อ่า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 
ซื้อวันนี้พรุ่งนี้รวยแบบนี้
กระแสมันมาด้วยนะ
คุณไปตั้งสติมาก่อน
กระแสมันมาด้วยนะ
คุณไปตั้งสติมาก่อนใช่กระแสมันมาใครมาบอกว่าทองจะลงนี่นะโอ้โดนด่ายับเลยคุณหนุ่มผมบอกเลยเอออันตรายอันตรายจังหวะเนี้ย
เออ <laughs> ใช่ใช่ อืมอืม แล้วทองไทยคุณศิริวัฒน์ให้เท่าไหร่ทองไทย
ประมาณ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะ64,500แบบ
ใช่
ไม่แน่ใจมันดู
น่าจะประมาณนั้น
ก็65,000ครับ
อืมนั่นคือเป้าเนาะ
ก็ไปเรื่อยๆแต่เป้าคืออยากให้ take spot เป็นหลักแล้วกันเพราะทองไทยมันปัจจัยมันเยอะเกินไปครับค่าเงินบุญค่าเงินบาทนะครับก็
อืม
take spot เป็นหลัก 4,300อะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม
ตอนนี้ก็ 4,300แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
หรือ 4,210 4,220เนี่ยมันก็จะเริ่มเกินค่าเฉลี่ยการขึ้นแล้ว
ครับ อืม
คุณก็อาจจะไปดูตรงนั้นครับประมาณนี้แหละคุณหนุ่
อืม โอเคได้ครับขอบพระคุณครับเสร็จร้อยครับ
ม ครับขอบคุณครับคุณหนุ่มครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณเศรษฐวัชร์ พุทธทิพย์เทรดเดอร์ของ อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด นะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลแบ่งปันมุมมองทางเทคนิคนะครับซึ่งคุณเศรษฐวัฒน์ก็ให้หลักนะครับว่าลองใช้ ATR นะครับเป็นค่าเฉลี่ยรายวันตอนนี้ทองคำรายวัน ATR อยู่ประมาณ70ดอลลาร์นะครับถ้าเป็นรายสัปดาห์อยู่ที่110ดอลลาร์จุดนี้เองนักลงทุนอาจจะใช้วัดจากตรงราคาเปิดของแต่ละวันหรือว่าแต่ละสัปดาห์ดูนะครับแล้วก็บวกขึ้นไป70เป็นจุดทำกำไรหรือว่าลงมา70จุดตัดขาดทุนนะครับหรือว่าเป็นจุดทยอยเข้าซื้อใหม่หรือว่ารายสัปดาห์ก็ใช้กรอบเดียวกันเลยนะครับตรงนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่แลดูสมเหตุสมผลนะครับเพราะว่าค่าเฉลี่ยการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแต่ละวันตรงนี้ถือว่าค่อนข้างจะมาเยอะมากนะครับและคุณธวัฒน์ต้องให้มุมมองว่าถ้าราคาวิ่งเกินค่าเฉลี่ยอาจจะไประดับ100 120 130ดอลลาร์ตรงนั้นให้ระวังนะครับอาจจะมีแรงเทขายออกมาได้ตรงนี้ก็อาจจะเอาเป็นหนึ่งในหลักในการวางแผนการลงทุนได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนเรื่องของตัว Fundamental ที่มาสนับสนุนตอนนี้หลากหลายมากนะครับทองคำมีทั้งคำสัมภาษณ์ประธานเฟดเรื่องของสงครามการค้าเรื่องของ US Government Shutdown เรื่องของเฟดลดดอกเบี้ยโอ้โหตรงนี้ยังคงประเด็นประดังเข้ามาหาราคาทองคำนะครับยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับจนคุณศิริวัฒน์ก็แนะบอกว่าช่วงนี้ทองคำต้องถือคติใครใคร่ซื้อซื้อใครใคร่ขายขายนะครับตรงนี้ยังบอกไม่ได้นะครับตรงไหนเป็นจุดที่ดีที่สุดของแต่ละคนทองคำไทยเองช่วงนี้ยังมีปัจจัยเรื่องของค่าเงินบาทเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอ้างอิงจากราคา gold spot เป็นจุดแล้วเข้าซื้อแล้วก็แนวทำกำไรก็จะเป็นจุดที่ปลอดภัยมากกว่าครับนี่คือข้อมูลที่ GoAround ยกมาฝากกันในวันนี้ครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ